ต้นฉบับจากช่องนี้ โอ้ย โอ้ย เด็กหนุ่มมึงยังกระจอกอยู่นะ ไปฝึกมาใหม่เอ้ย ขี้อะไรวะน่ะ ลองตามไปดูดิ โอ้ยทุกคนเตรียมกำลังไว้ดีๆเตรียมกำลังไว้ดี จะส่งไดโนเสาร์ตัวใหม่มาแล้ว อันตรายเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเกิดเชียนขึ้นวะ เอ้ยเอ้ยมึงหยุดเฮ้ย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  เฮ้ยอุ้ยอุ้ย กูมาแล้วจ้าเฮ้ยทุกคนยิงทุกคนยิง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าโอ้ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าเลยเว้ยมึงอย่านะมึงอย่าเลยเฮ้ยมึงอย่าเออ เออ ไดโนเสาร์หลุดสองตัวไดโนเสาร์หลุดสองตัว เฮ้ย กูหลบหนีไม่ได้แล้วกูหิวมากเลยมีที่อะไรบ้างวะเฮ้ย ข้างในมันอะ มีเปิดประตูด้วยโอ้ย เราเข้าไปดูมันมีตัวเหี้ยอะไรสักอย่าง โอ้กูว่ากูเจออะไรละกูเจอน้ำเองขอเด็ก เฮ้ย เสียงโทรศัพท์จากไหนวะ โทรศัพท์กูเอง เฮ้ยเฮ้ยมันใครวะ ไม่ต้องยุ่งดีกว่า คิดว่าพวกมึงเก่งกันมากก็เถียงกันตรงเนี้ย พวกมันใครกันวะเดี๋ยวทินกูมันใครวะ เฮ้ย โอ้โหกูฟ้าแอบนี้แล้วนะมึงยังตาดีเนาะ ไม่ต้องมายุ่งเลยพวกมึงอะ เฮ้ยมึงใครวะ มึงอะใคร เฮ้ย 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 มึงสองคนอะใคร มึงอะใคร ได้ นั่นจะมี มึงก็มาดิมึงก็มาดิ มาดิเฮียมาดิมาดิ เฮ้ย มึงมาดิเฮีย มึงอยู่เลยมึงอยู่เลยโอ๊ยเชี่ยค้างกูได้มาดิมึงมาดิมึงมาดิฮะเฮ้ยมึงอยู่เลยมึงหยุดมึงหยุดมึงหยุดดิ มึง กัดแขนแม่งเลยเชี่ยแขนกู กัด อุ้ย แทง มึงฟาดหางแม่ง เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงหยุดอ้ว มึงเจอกูไอ้ชิมึงมายุ่งทำไมวะกูยุ่งของมึงนี่ กูยุ่งแล้วมึงทำไมอ่ะเฮ้ย มึงอย่ายุ่งสุขของมันกูแล้วมึงจะทำไมฮะ ฮะ โอ้ มึงก็เรื่องของกู เฮ้ยมึงมานี่มามึง ไม่ต้องยิงอีกคนนึง เฮ้ย มึงเจอกู ทุกคนเจอกับเราดีๆ ครับไททัน พวกมึงใครกันวะ ทุกคนเจอกับเราดีๆยิง เอ้ยหนีหนีหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนชิบหายแล้ว มึงจะไปไหนกูหลบได้ไว้กูพลิ้วกว่าพวกมึงอะ เจอระเบิดกู โอ้ยเฮ้ยเอ้ยแต่กูหนีต่อ มึงลุมแค่นี้ทำอะไรกูได้นะมึงโจกมึงยิงกูดึงออกไป เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรวะ คุณฮะคุณเลเตอร์มึงใครกันวะ ไม่ต้องบอกพี่อ้าวกูถามดีๆนะ อ้าว พี่เป็นใครอ่ะ เด็กใหม่น้อง เฮ้ยทุกคนจุดก่อนจุดก่อน เฮ้ยหายไปไหนวะ ทุกคนเดี๋ยวไว้ดีๆครับท่าน อยู่ไหนกันวะ ว้าย อะไรวะโอ้ยจ้า เฮ้ย มึงมาเหรอฮะฮะ มึงหยุดมึงหยุดเลย มึงระเบิดไปแดกไป
ไป
เฮ้ย มึงเจอกูมึงก็มามึงมา อุ้ยหลังกู
ก็ไม่โดนหรอก
แกไปเถอะอีก เฮ้ยโอเคไหม โอเคครับ เฮ้ยเฮ้ยมึงมองอะไรอ่ะ เฮ้ยชิบหายแล้วหยุดหยุดมึงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงว้า ปุ้ม เดี๋ยวมึงเจอกู ได้ คุณไม่เก่งหรอก เฮ้ย เฮ้ย มึงโดนกูแน่ มึงก็มามึงใครวะอยู่ไหนวะ มึงมาดิกูมาตามคำขอแล้ว
จริงข้าว แทงทองไม่
ท
ทางมึงเข้า
มึงอย่า หลังกูหลังกู
มึงห้าว
มึงโดนมึงโดน
ใครเป็นกัดคอกู
มึงแค่มึงกูไว้มึงก็โดนดิ
แขนกู
มึงต้องหยุดเลย
โอ้ยเฮียไม่
มึงอะเก่งกว่ากู
มึงอีกเลี้ยวเหรอวะ
พูดผิดเหรอเออลูกกูเก่งกว่าพวกมึงอะ กูเห็น ตีนแม่งเลยเดี๋ยวมึงเจอความชิบหายแล้ว ว้า เออทำไมนะ ว้า เฮ้ยหยุดกลับหลัง เฮ้ย แล้วมึงเจอกูเขาไม่อยู่นะ เหี้ยมึงเจอกูแน่ น่าไงก่อนเดี๋ยวครับ มีคนเรียกก่อนเพราะตอนเนี้ยรู้มันดิ แล้วว่าก็ได้ปลาทูแล้วเราควรกลับนะ คุณไปเตรียมกำทักรอกลับเลย แต่ผมจะอยู่ต่อที่นี่เพื่อสู้นะครับมึงเจอกูโอ้ยหยุดเลยหยุดเลย เอ้ยมึงมา
เฮ้ยมึงพากูไปไหน
กูลงน้ำแม่งเลย
เฮ้ยกูลงน้ำไม่ได้
กูลงน้ำแม่งเฮ้ย
เฮ้ยกูแพ้น้ำหรือเปล่าไม่รู้
มหาสมุทรด้วยว่ะ
มึงจะพากูไปไหน
มึงแพ้น้ำเหรอมึงกลัวน้ำเหรอ
พากูไปไหน
มึงอยู่ในน้ำได้ด้วยมึงหยุดมึงหยุด
เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
มึงจะไปไหนมานี่มามานี่มา
เฮ้ยบอยบอยกูของดีมาแล้ว
มานี่มา มานี่มา
จะไม่ได้บอย
เอออยู่นี่
บอย
เดี๋ยวพาไปเที่ยวหน่อย มึงเจอกู
มึงอีกแล้วเหรอ เฮ้ยปาอากู โอ้ยเฮ้ย
เออ
มึงเจอกูเขาไปก่อนเถอะ
ฮ่าฮ่าใครก็
ฝึกมึงกูยังไม่จบมึงเจอกูต่อ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะเราตามไปดู จะไปไหนศึกกูยังไม่จบไงมึงเก่งมึงเก่งมาจากไหนมาจากไหนฮะมาจากไหนมึงมา
เฮ้ยมึงจะไปไหน หมดมึง กูเก่งกูเก่งกว่าโอ้ยตูดกู
จากไหนฮะ
ได้มึงมา
สวัสดีครับผมมาแล้วครับเฮ้ยไม่
อ้าวขากูเขี่ยขากูไม่กลัวจริงแล้วมึงจะมึงนึกถึง
ชิบหายแล้วไม่เอาจริงละ มึงมาเฮ้ยไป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 
นะมึงฮะ มึงจะทำอะไรมึงจะทำอะไรฮะ ฮะ ไอ้คนนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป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 เฮ้ย
มึงจะ โขกแม่ง มานี่มานี่มา กูกินต่อเอง
เฮ้ยเฮ้ยมึงไปมึงไป
กัดกูกัด
มึงไป โอ้แม่งเลยเมื่อกี้เกือบตายแล้วเฮ้ยมึงมาดิ
มาเด้
เฮ้ยมึงมา เมื่อกี้ทำอะไรกูวะเมื่อกี้ทำอะไรกูเมื่อกี้ทำอะไรกูเมื่อกี้มึงทำอะไรกูฮะมึงมานี่ไอ้เฮ้ย
มามา เจอกูแน่
ไปไป ไป
กัดแขนมึงหยุด
ไป มึงเจอของจริงเหรอ
ขาคอกู
นี่นะ มึงกิน
เฮ้ยชิบหายแล้วคนนึงตายแล้วว่ะ
มึงเอาอะไรฮะมึงเอาอะไรอยากรู้เหรอ
อันนี้มึงท้ากูเองนะ
มึงก็ไปดิ
เชื่อใจกูหาพ่อโอ้ยเชี่ยเราพ่อ
กูมาตามคำขอแล้วหันหน้าคุยเลยฮะ
โอ้ เชี่ยแล้วกูได้นะ เฮ้ยกูเอาเอง
กูเลยฟินเฮ้ย มึงหนึ่งกูเอง
เฮ้ย โอ้ได
นอกเสือก้ มาดิเว้ยไอ้เหี้ย
มึงอะหยุดเลยกูเอาเอว
เอา
มึงอะหยุดเอ้ยเชื่อ
มึงมานี่มามึงมานี่มามึงมานี่
เรื่องนะ
อยากไม่มีไอ้
เอ้
โอ้ยเฮ้ย
ยพวกมึงอะโตกันทั้งนั้นอะ
มาดิมึงมาดิโอ้ยเหี้ยกลับไปเรื่อยวะเฮ้ย
ไม่ต้องฮะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่มึงอย่าทำมึงอย่าทำมึงอย่าทำมึงอยากตายมึงอยากตายมึงอยากตาย
ไม่ต้องขัดคอแม่ง
เหลือแค่กูเลยสัตว์มึงมามึงมา
เหลือแค่ มึงคนเดียวสินะ
ไปเล ย มึงสู้ตอนประทูนี่แหละเฮียสนุกมา
มึงเจอกูแน่ กูของจริง มึงก็มา
มึงจะมาเฮ้ยเฮียเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มึงอย่าห้าวมึงอย่าห้าวมึงอย่า
เออ อยู่ที่
ห้าว
ฟ้า
ก็ลงกู
ไปเรื่องนะเรื่องนะกูไม่เลย เฮีย
จ้า
ฟ้าเรื่องนะ ฮะ กลัว แจ้งฟอด